คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการส่งรูปภาพใน LINE ยังไงให้ชัดเท่าต้นฉบับ โดยในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการทำบนมือถือระบบ Android วิธีการทำให้เพื่อนๆเปิดแอป Line ในแท็บหน้าหลักให้แตะไปที่รูปฟันเฟือง จากนั้นแตะไปที่เมนูรูปและวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูที่คุณภาพรูปที่ส่ง ให้แตะหนึ่งครั้ง แล้วเลือกตั้งค่าเป็นความละเอียดสูง เมื่อเราเลือกตั้งค่าที่ความละเอียดสูงเสร็จแล้ว ให้เรากดย้อนกลับ แล้วไปที่หน้าแชทเพื่อทำการส่งรูปภาพให้กับเพื่อนๆ โดยวิธีแรกผมจะส่งรูปภาพแบบความละเอียดมาตรฐาน ให้เราคลิกเลือกรูปภาพแล้วกดส่ง ถัดมาวิธีที่ 2 ผมจะส่งรูปภาพโดยเลือกความละเอียดสูง หรือความละเอียดขนาดเท่าต้นฉบับ โดยให้เราเลือกรูปก่อนกดส่ง ให้เราแตะที่คำว่าต้นฉบับหรือว่า Original แล้วกดส่ง ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง2รูปนี้นะครับ รูปแรกผมส่งแบบปกติ หรือว่าส่งแบบความละเอียดแบบมาตรฐาน ให้เราแตะไปที่รูปหนึ่งครั้ง จากนั้นแตะไปที่รูปตัว i ที่อยู่มุมซ้ายล่าง ขนาดของรูปแรกจะอยู่ที่ 446 ความละเอียดจะอยู่ที่ 1773 คูณ 2364 ถัดไปรูปที่ 2 เป็นรูปที่ส่งแบบความละเอียดสูง หรือขนาดเท่าต้นฉบับ ให้แตะที่รูป แล้วแตะที่ตัว i เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าขนาดของรูปและความละเอียดของรูปจะสูงกว่ารูปแรก การส่งรูปแบบคุณภาพสูง หรือขนาดเท่าต้นฉบับ จะมีข้อเสียในเรื่องของการกินพื้นที่มากกว่าการส่งรูปแบบปกติ หรือว่าแบบมาตรฐาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเราต้องการส่งรูปแบบไหน ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง และก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผม